อีซูซุยกทัพรถแต่งสุดเร้าใจ เอาใจสายสปอร์ตและเรซซิ่ง ในงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบห้า งานแสดงรถแต่งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ภายใต้แนวคิด Isuzu Trusted Buddy Isuzu เคียงข้างคุณเคียงคู่ไทย ไฮไลท์พิเศษ Isuzu จัดเต็มรถแต่ง สี่ รุ่น สี่ สไตล์ โดดเด่นทั้งความแรงและความสวยงาม เริ่มจาก Isuzu Dragon Max ตำนานมังกรทองรุ่น ที เอฟ อาร์ ที่ถูก Restoration และ modern ใหม่หมดจด ประสานดีไซน์คลาสสิกเข้ากับเทคโนโลยีล้ำอนาคต ต่อด้วย Isuzu Mu X The Next Peak Sport เอส ยู วี สายลุย ที่มาพร้อมชุดแต่งสปอร์ตเต็มคัน เพิ่มความโฉบเฉี่ยวเหนือระดับ ด้านสายปิกอัพ Isuzu ขน D-Max Highlander แต่งเต็มสไตล์ top class เท่หรูดุดัน และที่พลาดไม่ได้คือ Isuzu Safety Car ที่ปรับสเปคแรงสุดขีดเทียบชั้นรถแข่ง พร้อมโชว์ความมันให้แฟนเรซซิ่งได้สัมผัสแบบใกล้ชิด รถแต่งทุกคัน ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลแห่งอนาคต สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force The Force of Future ที่ให้ทั้งความแรง ความทนทาน ความประหยัด และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
สำหรับบูธอีซูซุในปีนั้นก็คือเอาใจสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็คือท่านที่feel แบบ racing แล้วก็ชื่นชอบสายแบบตกแต่ง อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธอีซูซุในงาน Bangkok Auto Salon ครับ ในครั้งนี้มีการนำรถยนต์ สี่ แบบ สี่ สไตล์มาร่วมโชว์ที่งาน เริ่มต้นตั้งแต่คันแรกครับ ก็คือรถปิกอัพในตำนาน Isuzu Pickup ที เอฟ อาร์ ปี หนึ่งเก้าแปดแปด มีการจัดทรงแล้วก็ออกแบบรถใหม่ทั้งคันที่เรียกว่าสไตล์ Restomod นะครับ คันที่ สอง นั่นก็คือในส่วนของรถเป็นรถใหม่ป้ายแดง Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตู ในส่วนของตัว Bold Body Set ก็คือมีการใส่ชุดโป่งล้อพร้อมๆกับเปลี่ยนล้อใหม่ ก็คือเสริมสไตล์ไลฟ์สไตล์ให้กับรถรุ่นนี้ คันที่ สาม ครับ ก็คือ Isuzu Safety Car รถนำหน้าขบวนรถแข่งครับ ซึ่งก็คือมีสเปคความแรงแล้วก็ขีดความสามารถกับรถแข่ง คันที่ สี่ ก็คือตอบโจทย์เอาใจในส่วนของรถ เอส ยู วี ที่เป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่เรียกว่าชอบจัดทรงแต่งซิ่งนั่นก็คือ Sport เอส ยู วี แบบ Isuzu Mu X เราใช้รถ Mu X นั้นมาตกแต่ง แล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นนะครับว่าประชาคม Isuzu ที่เป็น Part Maker เป็น Maker คนไทยมาตรฐานส่งออกแล้วก็ส่งออกต่างประเทศนั้น ติดตั้งกับรถคันนี้ แล้วก็พิเศษครับสำหรับช่วงนี้นั้นก็คืออยากเรียนเชิญครับ ถ้าลูกค้าที่พร้อมออกรถเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ออกรถภายในสิ้นเดือนนี้เลยก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั้น Isuzu D-Max ดีจริงแคมเปญพิเศษช่วงนี้ก็คือแจกทองทุกๆ สัปดาห์ รวมมูลค่าทั้งหมดคือร่วม ห้า ล้านบาทครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านรีบออกรถแล้วก็พบกันที่งานนะครับ ในส่วนของ Bangkok Auto Salon ที่บูธฮหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติไบเทคบางนาครับ
ห้ามพลาดงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ณ ไบเทคบางนา ฮหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่บูธอีซูซุพบกับแรงบันดาลใจใหม่ๆ ของการแต่งรถได้ที่นี่